私が里のために死ねと命じた。出せよ！ふざけんな！
Naruto นะครับผมเป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าถูกห้ามหรือว่าถูกอะไรเขาเรียกว่าไงถูกขังบ่อยมากๆนะครับผมได้เคยสังเกตดูเพราะว่าเป็นตัวละครที่จะทำตามแบบว่าวิถีนินจาของตัวเองนะครับผมก็คือถ้าเกิดจะปกป้องใครเนี่ยก็จะปกป้องให้ได้จะไม่มายอมแบบเพื่อหมู่บ้านนะจะต้องสูญเสียคนคนนี้ไปหรือว่าต้องสังเวยใครไปจะไม่มีวันยอมเด็ดขาดเรื่องราวต่อไปนี้เนี่ยก็จะเป็นเหตุการณ์ที่ Naruto โดนขังนะครับผมนอกจาก The Movie But Prison เรื่องมันเริ่มโดยที่ว่ามีนินจานะครับผมที่เคยถูกขับไล่ออกจากหมู่บ้านก็คือเป็นหนึ่งในเพื่อนของป้าซึนาเดะหรือว่าเซียลามกนะครับผมหรือว่าโอโรจิมารุที่ชื่อว่าฮิรุโกะโดยเขาคนนี้เนี่ยเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้แข็งแกร่งหรือว่าคือเทียบเท่าพวกสามนินจาในตำนานไม่ได้คือเทียบพวกซึนาเดะไม่ได้นะครับเขาเลยแบบน้อยใจดังนั้นเขาก็เลยหมกมุ่นนะครับผมเกี่ยวกับการวิจัยเพื่อที่จะแข็งแกร่งขึ้นสุดท้ายนะครับผมเขาค้นพบวิธีนั่นก็คือการแบบว่ารวมร่างนะครับเหมือนคิเมราด้วยเหตุนี้นะครับผมเมื่อโฮคาเงะในตอนนั้นนะก็คือรุ่นที่สามรู้เรื่องเข้าก็เลยขับไล่ออกจากหมู่บ้านไปนะครับเมื่อเวลาผ่านไปถึงปัจจุบันนะครับผมยุคของ Naruto เนี่ยไอ้เจ้าฮิรุโกะเนี่ยก็กลับมาอีกครั้งนะครับผมกลับมาถล่มโลกนินจาโดยเป้าหมายของมันก็คือพวกแบบว่าขีดจำกัดสายเลือดนะครับผมเพราะว่ามันเนี่ยได้ล่าไปแล้วถึงสี่คนในแต่ละหมู่บ้านต่างๆฉากนี้แหละครับผมที่เป็นการแบบว่าเริ่มพูดถึงสงครามโลกนินจาครั้งที่สี่แล้วนะครับผมแล้วแต่ละหมู่บ้านเนี่ยก็เริ่มระแวงนะครับผมเปลี่ยนรูปแบบเป็นรูปแบบอัยการศึกแต่ทว่าร่างกายของฮิรุโกะเนี่ยก็ยังไม่สมบูรณ์นะครับผมเพราะว่ายังขาดเขาเรียกว่าร่างรวมร่างที่ห้า ซึ่งเป้าหมายก็คือคาคาชิตอนแรกผมก็งงนะว่าทำไมต้องเป็นคาคาชิเพราะว่าคาคาชิเนี่ยไม่ใช่ขีดจำกัดสายเลือดนี่นะแต่สาเหตุที่ถูกเลือกนะเป็นเพราะว่าคาคาชินะครับผมเคยได้รับเนตรวงแหวนนะครับผมมาจากโอบิโตะแล้วร่างกายเขาเนี่ยสามารถที่จะครอบครองมันได้อย่างเรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบดังนั้นเจ้าฮิโรโกะเนี่ยก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่ากลืนกินของคาคาชิไปเนี่ยจะทำให้ร่างกายตัวเองนะครับผมสมบูรณ์แต่นี่แหละครับผมที่เป็นประเด็นเลยเพราะว่าเจ้าฮิโรโกะนะครับผมต้องการอาจารย์คาคาชิแล้วคาคาชิเนี่ยก็คิดว่าจะเสียสละตัวเองนะครับผมเพื่อหมู่บ้านในโลกนินจาในตอนนี้นั้นไม่มีใครสามารถที่จะต่อสู้กับฮิโรโกะได้เลยนะครับเนื่องจากมันว่าดูดแบบขีดจำกัดสายเลือดของหลายหมู่บ้านมานะครับทำให้สามารถที่จะดูดจักระหรือว่าคาถาได้นะโอ้โหคุ้นๆไหมซึ่งปาซึนาเดะเนี่ยก็ต้องยอมไปนะครับผมแล้วก็ลงคาถาเอาไว้นะว่าถ้าเกิดคาคาชิเนี่ยถูกดูดกลืนไปนะครับผมกระจกเงาหมื่นบุปผาก็จะทำงานทำให้เจ้าฮิโรโกะเนี่ยตายดับดิ้นและแน่นอนนะครับผมว่า Naruto ไม่ยอมแน่ๆเพราะเหตุการณ์ก่อนหน้านี้นะครับผมก่อนที่จะเกิดไอ้เจ้าเหตุการณ์ฮิโรโกะเนี่ยคาคาชินะครับผมได้ให้กระดิ่งกับ Naruto ไว้ให้เป็นเชิงแบบของขวัญเป็นเหมือนสัญลักษณ์นะครับผมแล้วก็บอกว่าช่วยซ่อมมันให้ทีแต่ผมรู้สึกเหมือนเป็นการแบบ เป็นของต่างหน้า Naruto ที่พยายามที่จะห้ามแบบคาคาชินะครับผมว่าอย่าไปเลยนะแต่ว่าชิกามารุก็มาห้ามไว้นะครับผมว่านี่เนี่ยเพื่อหมู่บ้านนะคำสั่งของโฮคาเงะน่ะถือเป็นที่สุดจากนั้น Naruto ก็เลยถูกคุมขังเอาไว้นะครับผมซึ่งปาซึนาเดะก็บอกไว้ว่าต่อไปนี้นะครับผมฮาตาเคะคาคาชิเนี่ยไม่ใช่คนของโคโนฮะอีกต่อไปแล้วก็อย่ายุ่งกับเขาห้ามตามไปเด็ดขาดแต่อย่างน้อยนะครับผมซากุระเนี่ยก็คิดว่าถ้าเกิดเป็น Naruto แล้วก็ถ้าเกิดเป็นหมอนี่แล้วก็จะต้องไปอย่างแน่นอนนะครับเธอก็เลยไปหา Naruto แล้วก็พากันแหกคุกออกมา บอกเลยว่าต่อจากนี้เนี่ยจะเริ่มบันเทิงแล้วนะ จากนั้นนะครับก็เกิดการไล่ล่า Naruto แล้วก็ซากุระเนี่ยเกิดขึ้นนะครับผมภายใต้การนำของชิกามารุ โดยการที่จะมาหยุด Naruto เนี่ยต้องใช้แบบหน่วยนินจาเนี่ยถึงสามหน่วยเลยนะ โหดเกิน โดย Naruto เนี่ยก็ได้พูดถึงคำสอนนะครับผมของคาคาชิว่าคนที่ไม่ทำตามกฎเนี่ยคือเป็นนินจาที่สวะ แต่ว่าคนที่ทิ้งเพื่อนน่ะมันสวะยิ่งกว่าคำพูดนี้นะครับผมซื้อใจฮินาตะคิบะและก็ชิโนะได้นะครับผมก็เลยมาช่วยนำทางให้ด่านต่อมานะครับผมก็คือกลุ่มของชิกามารุนะฮะก็เรียกว่าตามตื้อไม่เลิกนะครับสู้ชีวิตมากๆเลยนะเพราะว่าชิกามารุเนี่ยสั่งใครก็ไม่ฟังสักคน <laughs> มิหนำซ้ำนะครับซาอีเนี่ยก็มาช่วยพวก Naruto ต่ออีกนะส่วนกลุ่มพวกเนจิเนี่ยที่ไม่ได้มาห้าม Naruto เป็นเพราะว่าโดนฝั่งตรงข้ามนะศัตรูหรือว่าพวกฮิโรโกะเนี่ยแทรกแซงอยู่นะครับก็เลยเหลือแค่ทีมของชิกามารุที่ตามอยู่ตอนนี้แต่ทว่าตัวละครที่เรียกว่าเป็นปัญหาหนักที่สุดแล้วก็เป็นด่านที่แข็งที่สุดนะครับผมที่มาห้าม Naruto ไว้เนี่ยก็คือคาเซคาเงะนะครับผมกาอาระ แล้วกาอาระเนี่ยก็ได้บอกว่าเขาเป็นคาเซคาเงะนะครับผมแบกรับเรื่องต่างๆมากมายเขาต้องคิดถึงหมู่บ้านก่อนคิดถึงความปลอดภัยของเพื่อนก่อนสรุปก็คือเขาก็ยังแบบว่าไม่อยากให้ Naruto เนี่ยไปตกอยู่ในอันตรายนั่นเองนะฮะแต่ถ้าว่านี่เนี่ยมันไม่ใช่วิถีนินจาของ Naruto ก็เลยเกิดการต่อสู้นะครับผมของทั้งสองคนที่แบบไม่ได้สู้กันนานบอกเลยว่าดูเดือดแบบสนุกนะ Naruto สามารถใช้ร่างแยกนะครับผมต่อสู้กับแบบว่าพลังของทรายเนี่ยของกาอาระได้อย่างแบบว่าดูเดือดเลือดพล่านแต่กาอาระนะครับผมก็ต้องยอมกับพลังของกระสุนวงจักรที่กระแทกเข้าไปที่หน้าเอ้ยแล้วก็หมัดด้วยต่อมานะครับผมก็เป็นด่านสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับผมที่ Naruto ต้องผ่านไปนั่นก็คือชิกามารุนั่นเอง ก็คือชิกามารุเนี่ยต้องการที่จะปกป้องหมู่บ้านนะครับผมในแบบของเขา แบบทำตามเจตจำนงของอาซึมะนะครับผมว่าต้องแบบปกป้องหมู่บ้านเพื่อให้เด็กๆเนี่ยได้เติบโตแต่ว่า Naruto ก็คล้ายๆกันนะครับผม Naruto เนี่ยต้องการที่จะปกป้องหมู่บ้านแต่ว่าเป็นการปกป้องในอีกแบบหนึ่งนะครับผมก็คือถ้าเกิดเสียสละคนคนหนึ่งไปนะครับผมเพื่อให้หมู่บ้านสงบสุขแล้วเนี่ยคนในหมู่บ้านเนี่ยจะรู้สึกมีความสุขจริงๆเหรอแบบว่าบรรยากาศในหมู่บ้านเนี่ยมันคงไม่มีความสุขแน่ๆนะครับดังนั้นนะถ้าเกิด Naruto สามารถช่วยเหลือหรือว่าช่วยเพื่อนได้เนี่ยหมู่บ้านก็จะมีความสุขและเด็กที่เกิดมาหรือว่าเด็กที่โตมาก็จะมีความสุขด้วยและมันเนี่ยผมก็ทำให้ชิกามารุเนี่ยได้เห็นถึงเจตจำนงที่แท้จริงนะครับผมของ Naruto ซึ่งมันเชื่อมกับของอาซึมะ แบบโอ้โห คือ Naruto เนี่ยเป็นทุกอย่างเลยนะครับแล้วจากนั้นนะครับ Naruto เนี่ยก็ช่วยอาจารย์คาคาชิเนี่ยสำเร็จนะครับแต่ว่ามันก็ทำให้แผนการนะครับผมทำลายฮิโรโกะจากภายในเนี่ยล้มเหลวเช่นกันแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะในเมื่อช่วยตัวประกันเสร็จเรียบร้อยเนี่ยผมก็ได้เวลาโชว์ skill พระเอกละนั่นก็คือสุดยอดลูกกระสุนกงจักรที่แบบว่าถึงจะดูดจากกาไปก็ดูไม่หมดนะครับนั่นก็คือแบบกระสุนกงจักรโคตรมหาแบบโคตรใหญ่จัดๆเลยแบบใช้ทีโอ้โหนึกว่าเพนบุกนะครับผมทำให้ผมได้รู้ว่ากระสุนกงจักรและกระจายนะครับของ Naruto เนี่ยแบบมันก็แรงนะพอๆกับกระโหลกวงจักรเลยนะครับผมมันเหมือนเป็นแบบว่ากระสุนวงจักรดาวกระจายของ Naruto แต่ละเวอร์ชันอะไรประมาณนั้นก็คือสุดท้ายก็สามารถที่จะปกป้องนะครับผมเจตจำนงแห่งไฟของทุกๆคนได้แต่เป็นเพราะว่าเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับผมทำให้คาคาชิเนี่ยมอง Naruto แบบว่าเติบโตมามากเลยนะแล้วก็มองเห็นนะครับโอบิโตะในตัวของ Naruto ด้วยแต่เป็นเพราะว่าพี่แกเนี่ยยิ้มน้อยยิ้มใหญ่นะครับผมทำให้พวกซากุระแล้วก็ฮินาตะคิดว่าคาคาชิเนี่ยแบบเริ่มชอบไม้ป่าเดียวกันคือชอบผู้ชาย <laughs> โดนแกงหม้อใหญ่เลยนะ
Help me, I am so lonely.